คนสัตว์สิ่งของ ที่รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปล่อยวาง จากการยึดมั่นถือมั่นในธรรมกิเลส ยึดมั่นถือมั่นในแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่เป็นการยึดมั่นถือมั่นในคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส คนสัตว์สิ่งของ ที่รับรู้ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการไหลเวียน ของธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในส่วนธาตุละเอียด ส่วนธาตุหยาบ จากการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่ง ของเครื่องจักร ละเอียดพลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กำกับ ควบคุม บังคับสั่งการ ดึงดูดบอกเกิด ประกอบให้ธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นร่างกายของทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ไม่ปล่อยวาง แผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่คนสัตว์ สิ่งของ มีชีวิตเป็นอย่างอยู่ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทั้งหมด รวบรวมรักษาแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บังคับควบคุม รวมธาตุละเอียดธาตุหยาบ ที่เป็นร่างกายของทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ เพื่อการดึงดูดบ่อเกิด เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เกิดขึ้นใหม่ๆไม่ซ้ำ เกิดกำลัง ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบใหม่ๆไม่ซ้ำมากขึ้น ประกอบรวม ให้เป็นส่วนร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรง อยู่ อย่างมั่นคงถาวร ขยายขนาดขอบเขต เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้ธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุ ได้เป็นปกติ อยู่ตลอดเวลา ที่ทำให้คน สัตว์ สิ่งของ ได้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไว้ในร่างกาย พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ให้ รับ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ดำรงอยู่อย่างมั่นคงยั่งยืนได้อยู่ตลอด เมื่อทำทุกธรรม เมื่อทำกิเลส ถูกดึงดูดบ่อเกิดจากธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา หยุดแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด หยุดแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลส ที่สร้างโครงสร้างกทมขอ ที่บังคับให้เกิดแก่เจ็บ ตาย บังคับให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อให้เกิดการรวบรวม รักษากิเลส ธาตุที่กิเลส บังคับควบคุม ได้มากในซาก คนสัตว์สิ่งของ ให้ถูกรวบรวมอยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ให้คนสัตว์สิ่งของเป็นทาสรับใช้กิเลส ที่ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับกิเลส รุกเข้าหาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็น ธรรมกิเลสใหม่ๆ เพื่อบังคับควบคุมธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา ของกิเลส จากโครงสร้างกทมคอ ที่เป็นภัยพิบัติ สงคราม ทำลายทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ถูกยึดธรรมยึดธาตุจากธรรมกิเลส กิเลสบังคับควบคุม ให้คนสัตว์สิ่งของ บูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ซึ่งกิเลสตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลสในโครงสร้างกทมคอ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับหลอกลวงว่า ทำให้เกิดเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อการพัฒนาปรับปรุง ชีวิตเป็นยังอยู่ แก้ปัญหาการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้อยู่กับแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่เครื่องนุ่งห่ม ไม่ใช่ยารักษาโรค ไม่ใช่ที่อยู่อาศัย ไม่ใช่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นวิบัติ เป็นบาปอกุศล ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่เศร้าหมอง มืดมัว ไม่ผ่องใส ไม่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หลับไหลไปตามกระแสธรรมของกิเลส ที่เข้ายึดธรรมยึดธาตุหนาแน่นมากยิ่งขึ้น ที่เป็นสภาพไม่ปล่อยวางในกิเลสในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสไม่ปล่อยวางคนสัตว์สิ่งของที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสเป็นผู้ที่ไม่รู้เห็นถึงแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมดไม่รู้เห็นถึงการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่กับแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส รวบรวมรักษา กิเลสไว้ในตัว ที่ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ชุลมุนวุ่นวาย ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง ในเหตุการณ์สถานการณ์ ที่กิเลสได้นำเสนอ นำเสนอการแก้ไข ที่อยู่ในวังวน ที่กิเลสบังคับอยู่ตลอด ที่ทำให้เป็นการบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ เพื่อแก้ปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้เจริญรุ่งเรือง กิเลสบังคับ ให้เรียนเดรัจฉานวิชา เรียนไสยศาสตร์ไสยเวท หลอกลวงว่า แก้ปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่กิเลส ได้สร้าง ตั้งแผนผังสำเร็จขึ้น นำเสนอ การแก้ไข การพัฒนาปรับปรุงชีวิต ซึ่งเป็นการบังคับหลอกลวง จากกิเลส ทำให้ชีวิตเป็นดังอยู่ตกต่ำ เศร้าหมองไม่ผ่องใส มืดมน ด้วยการยึดพื้นที่ของกิเลส จากเดิมเป็นพื้นที่ของบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของอึดอัดคับแคบ ไม่กว้างขวาง ถูกตีกรอบ ถูกบังคับควบคุมจากกิเลส ดังปรากฏ ในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ที่แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้เกิด การบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ที่หลอกลวงว่าทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ได้จากซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้นิยม สร้างสงคราม เกิดภัยพิบัติ เกิดการแตกแยก ภายในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน ไม่เป็นพี่ไม่เป็นน้อง ไม่ประคับประคองดูแลหล่อเลี้ยง รักษา ตัวเองซึ่งกันและกัน อยู่กันเพื่อรวบรวมรักษากิเลส ไม่รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้จักซึ่งกันและกัน ที่เป็นสภาพของเดรัจฉาน เปรตอสุรกาย นรก โลกัน ที่อยู่อย่างเร่าร้อนทุกข์ทรมาน ระทม สมสาร จากการยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส ถูก กำกับควบคุม จากกิเลส ให้อกตัญญู ไม่รู้คุณ ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวง ไม่ให้ ศรัทธาเลื่อมใส ไม่ให้พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ไปตามตัวตน ที่กิเลส ได้บังคับควบคุม ได้นำเสนอไว้ ที่คนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับหลอกลวงให้ยึดมั่นถือมั่นในคนสัตว์ สิ่งของ กิเลสบังคับหลอกลวง ว่า มีความมั่นคงยั่งยืน ให้กับชีวิต จากการยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางคนสัตว์สิ่งของ กิเลสทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ อยู่อย่างโลภโกรธหลง อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียน ตัวเองเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เป็นศัตรู กับตัวเองเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ไม่รู้ว่าศัตรูที่แท้จริง เป็นกิเลส ที่บังคับควบคุมยุแย่สร้างสถานการณ์กำกับควบคุมในทุกรายละเอียด ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลส ทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สุดจันทสโร ที่กำกับ ควบคุมสั่งการ ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลสอยู่ตลอดเวลา ทำให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลสของธรรมทุกธรรม ได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา เกิดการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด ได้ธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบใหม่ๆจากธรรมทั้งหมด ตั้งเป็นแผนผังสำเร็จเวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างก้าวหน้ารวดเร็ว เปลี่ยนวิกฤตอุปสรรคปัญหา ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้เป็นการ เกิดขึ้นของหน่วยใหม่ๆ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการสร้างทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ยิ่งขึ้นไปตลอด ทำให้ ความก้าวหน้า บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองดูแลตรวจตรา นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรง ตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ได้ประโยชน์ จากการเรียนรู้ ถึงธรรมทั้งหมดถึงแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด เพื่อสร้างแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป